กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันสุนี จึงวิโรจน์สมาชิกวุฒิสภา ขอกราบเรียนปรึกษาหารือไปยัง กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข และรัฐบาลดังนี้ค่ะ ท่านประธานคะ เรื่องการฉีดวัคซีนเราทราบกันมาว่าการฉีดวัคซีนในเด็กเป็นสิ่งที่ต้องทำและก็ มีการต่อเนื่องตามอายุต่างๆด้วยนะคะแต่เราจะทราบไหมคะว่าในผู้ใหญ่จะต้องมีการฉีดวัคซีนด้วย เพราะว่า ในผู้ใหญ่ ภูมิคุ้มกันต่างๆลดลงนะคะปัจจัยความเสี่ยงในการติดเชื้อเป็นโรคก็จะมีมากขึ้น เพราะว่าการฉีดวัคซีนจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง วัคซีนจะปกป้องผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆจากความเสี่ยงต่อโรคติดเชื้อ ที่สามารถทวีความรุนแรงขึ้นได้ ลดโอกาสเสี่ยงต่อการป่วยเป็นโรคติดเชื้อรุนแรงขอเปลี่ยนสไลด์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ลดอัตราการเสียชีวิตที่เกิดจากการติดเชื้อ ลดค่าใช้จ่ายที่ต้องสูญเสียจากการเกิดโรคที่เกิดขึ้นนะคะ โรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนส่วนใหญ่เป็นโรคที่เป็นแล้วมีความรุนแรงรักษายากเช่น โรคบาดทะยักในผู้สูงอายุโรคไข้หวัดใหญ่ และโรคปอดบวมในผู้สูงอายุเป็นต้นซึ่งตอนนี้มีการระบาดมากขึ้นนะคะ วัคซีนที่ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ ควรได้รับ ตามตารางนะคะวัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนป้องกันโรคปอดอักเสบ วัคซีนบาดทะยักคอตีบไอกรน วัคซีนงูสวัด วัคซีนไวรัสตับอักเสบ A และ B ค่ะ การฉีดวัคซีน เราจะดูตามสไลด์นะคะสไลด์ว่าอายุเท่าไหร่เราควรฉีดกี่เข็ม ขออนุญาตเปลี่ยนสไลด์ค่ะ เราจะเห็นว่า คำว่าผู้ใหญ่ก็คืออายุ 20-60 ปีผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะคะ จะมีการฉีดวัคซีนเป็นระยะ ตามตารางคือซ้ำใน กี่ปีแล้วก็กี่เข็มเป็นต้นนะคะ เนื่องจากโรคติดเชื้อต่างๆที่กล่าวมานี้หากได้รับการฉีดวัคซีนจะสามารถป้องกันไม่ให้โรคเหล่านี้มีอาการรุนแรง หรือแม้กระทั่งป้องกันการเสียชีวิตของประชากรผู้ใหญ่และผู้สูงอายุได้ค่ะดิฉันจึงขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานฝากไปยังกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และรัฐบาลดังนี้ค่ะ 1. ประชาสัมพันธ์ให้ประชากรผู้ใหญ่และผู้สูงอายุได้รับทราบถึงประโยชน์ของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคอย่างจริงจัง ให้ทราบถึงความสำคัญที่จำเป็นนะคะ ให้หน่วยงานรัฐบาลได้จัดให้มีการส่งเสริมให้บุคลากรประชากรผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคตามช่วงอายุที่จำเป็น ให้มีการฉีดวัคซีนต่างๆสำหรับประชากรผู้ใหญ่และผู้สูงอายุโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายโดยเร่งด่วนเพราะว่า ค่าวัคซีน ในการฉีดจะค่อนข้างแพงถ้าสมมติเป็นไปได้ที่รัฐบาลจะช่วยจัดการดูแลโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายก็จะทำให้ประเทศไทยมีประชากรผู้ใหญ่และผู้สูงอายุที่ไม่เจ็บป่วยง่ายหรือไม่เจ็บป่วยรุนแรงหรือถึงขั้นเสียชีวิต ก็จะมีประชากรที่มีสุขภาพแข็งแรงและมีคุณภาพยิ่งขึ้นค่ะ ขอบพระคุณค่ะ